คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้เอสก็มีแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด สิบหก มิถุนายน หกสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนักอาจารย์เต๋าเป็นชุดข้อมูลบนล่าง สำนักมาตามสัญญาเป็นชุดสองตัว สำนักอาจารย์ภูมิเป็นข้อมูลบนล่างครับ เรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับก็เป็นสำนักมาตามสัญญาเลขรัฐบาลขอแค่คำขอบคุณ สิบหกทับหกทับหกสี่ ชุดเต็มบนปราบเซียนสองตัวบนไปกลับครับ ให้ชุดสองตัวมาครับได้แก่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ สี่สอง ห้าสอง แปดสอง สี่เจ็ด ห้าเจ็ด แปดเจ็ด เน้นหนักๆที่ แปดเจ็ด และ ห้าเจ็ด ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลมาตามสัญญาเลขรัฐบาลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของอาจารย์เต๋า มีสองใบด้วยกันนะครับใบแรกซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็นข้อมูลล่างอาจารย์เต๋าให้เลขวิ่งล่างเลขเจ็ดโดดๆเด่นๆครับและชุดสองตัว เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เน้นที่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ครับและเน้นสุดๆที่ เจ็ดหก ครับขวามือของท่านผู้ชมครับก็เป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่างได้แก่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด สองแปด ห้าห้า สามหก สามเจ็ด สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดแปด บนล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์เต๋าครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นของอาจารย์ภูมิงวดที่ผ่านมาผลงานโดดเด่นดีทีเดียวครับชุด สี่ห้า ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ สี่ห้า ขวามือของท่านผู้ชมครับ สิบหก มิถุนายน หกสี่ อาจารย์ภูมิก็ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับ ข้อมูลบนชุดสามตัว ห้า สอง หนึ่ง ชุดสองตัว สอง หนึ่ง สอง ห้า ล่างอาจารย์ภูมิให้ชุดสองตัว สี่ สาม มาครับท่านผู้ชมครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลอาจารย์ภูมิครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ